بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ผมอิหมัมสุเลมานแสงทองคำ เป็นอิหมัมประจำมัสยิดตัสกียะตุลอิฮซานสะพานใหม่ดอนเมืองบางเขนครับณปัจจุบันนี้มัสยิด ได้ตั้งอยู่ซอยพหลโยธิน 69/7 ครับแขวงสนามบินเขตดอนเมืองกรุงเทพครับ มัสยิดได้ ดำเนินการ ก่อสร้าง เป็นมัสยิดมาตั้งแต่พ.ศ. 2514 ครับณปัจจุบัน 50 ปีครับมี ความจำเป็นต้อง ปรับปรุงสร้างขยาย โดยเฉพาะพื้นที่ที่มัสยิดตั้งอยู่เป็น พื้นที่ของกรมธนารักษ์และพื้นที่ที่ติดกับคลองลาดพร้าวส่วนราชการต้องการพัฒนาคลองและพื้นที่โดยรอบคณะกรรมการมัสยิด ได้ปรึกษาหารือกัน และได้ปรึกษาคณะกรรมการประจำจังหวัดกรุงเทพ เพื่อที่จะ ซื้อที่ดินพร้อมอาคารเพิ่มเติมในการที่จะเป็นมัสยิดหลังใหม่ ด้วยเหตุนี้ครับจึง ซื้ออาคารพร้อมกับที่ดิน65ตารางวาอาคารพาณิชย์3ชั้นครึ่ง5คูหา เป็นเงินจำนวนทั้งหมดเลย 7,500,000 บาทพร้อมทั้ง มีการรีโนเวท อาคารทั้งหมดให้เป็นมัสยิด ทั้งหมดเลย รวมทั้งซื้อด้วย15ล้านบาทครับด้วยเหตุนี้ครับทางมัสยิดจึงขอความอนุเคราะห์มายังพี่น้องทุกๆท่านร่วมกันบริจาคสร้างมัสยิดสะพานใหม่ซึ่งณปัจจุบันมีผู้ละหมาดวันศุกร์แต่ละวันศุกร์200กว่าท่านมัสยิดติดกับตลาดยิ่งเจริญรถไฟฟ้าสีเขียว รถไฟฟ้าลงที่ สถานีตลาดยิ่งเจริญหรือตลาดสะพานใหม่และสามารถที่จะเดินเข้าไปมัสยิดจากถนนไป200เมตรก็ถึงมัสยิดแล้วครับ พี่น้องครับ มัสยิดปัจจุบัน เรา กำลังดำเนินการไปประมาณ 70% ครับยังขาดงบประมาณประมาณ3ล้านกว่าบาท จึง บอกข่าวให้กับพี่น้องร่วมกันเป็นเจ้าของบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการบริจาค สร้างมัสยิดอาคารหลังใหม่ครับหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าเราจะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องทุกๆท่านพี่น้องสามารถที่จะ ติดต่อ ประสานงานทางอิหมัมประจำมัสยิดได้ครับ 086 545 2519 ครับ พี่น้องครับ พี่น้องร่วมบริจาคให้กับมัสยิดตัสกียะตุลอิห์ซานสะพานใหม่บางเขนกรุงเทพได้ครับ ด้วยเลขบัญชีธนาคารอิสลามครับ 0791024644 ครับ ชื่อบัญชีมัสยิดตัสกียะตุลอิห์ซานโดยตรงครับ และอีกบัญชีหนึ่งเป็นธนาคารกสิกรไทยครับ เลขที่บัญชี 0741819953 ครับ ชื่อสรวุฒิเรืองเดชเป็นบิลานครับ และอิหมัมสุเลมานแสงทองคำเป็นชื่อรวมครับก็ขอให้พี่น้องร่วมกันบริจาคสร้างมัสยิดตัสกียะตุลอิห์ซานบ้านของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับอินชาอัลลอฮ์ครับ